สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวดำครับพี่น้อง มาครับมาเข้าครัวกันครับ
ต้มน่ะตัก
เฮ็ดจังเถอะ
แม่ตักแม่
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านพ่อผลกับแม่เจี๊ยบนะค่ะบ้านอัน ไอพ่อฮักกับแม่ฮักสาวเฉิ่มนั่นล่ะค่ะมื้อนี้พอดีกับมีงานอุปสมบทเนาะเพิ่นเอิ้นแม่นบ่เถอะ
แมน
พ่อผลเพิ่นบวชเนาะค่ะ ก็เลยจะพากันเตรียมเนื้ออยู่เนื้อกินไปเพนเนี่ยค่ะ พี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นจะบวชแล้วแล้วไปเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นไปบวชอยู่วัดเพิ่นบ่อนเนาะทางงานนี่ก็เลยสิเตรียมไปถวายเพนค่ะ เตรียมอาหารไปถวายเพน ทีแรกว่าว่าจะมาแย่งเพิ่นเฮ็ดบัดนี้เฮามาเบิ่งดีกว่าเนาะค่ะ
เอาไป
อันนี้แม่พรค่ะเฮ็ดผัดหมี
สวัสดีค่ะ
ผัดหมีค่ะ อันนี้แม่แม่ลูกเกมพี่จ้าพี่สาวย่างเนื้อเนาะเขามีจากเมนูผู้ไหนมื้อนี้น่ะ หามาเป็นผู้ซอยดอก
แล้วก็ ลาบอีกบ่
แล้วก็ลาบข้างในพี่
ลาบไม่น้อยลาบเนื้อ
ลาบเนื้อย่างเนื้อมันสุกแล้วใส่เสื้อมัน
ใช้จานพระถาดนะเธอ
จะขาดแม่ เออกินกะหารถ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 
หายเพิ่นเลยครับ ลาบเลยครับ โอ้แม่ครัวอย่างเนี่ยเธอ
ย่าง เพราะว่าตอนนี้สุกมันก็รู้อยู่ดอก
เอ๊ะอันนี้ที่พัดไปวัดเนี่ยมอเนี่ย เออมอนั่นไม่เพิ่น เออ ไปเลย
พาไปวัดน้ำกันพี่น้อง เห็นอายุนึกเนี่ยแล้วก็ไปวัด
ไปเพียน
ไปพิน เพราะว่าปลาปลาเป็นฉันรอบเดียว
ทน คาบเดียว
คาบเดียวเพิ่นเอิ้นจังไดบุภาษาพระอะไร ฉันครั้งเดียว
เบิ่งผัดหมี่ก็น่าเถอะ
แซ่บอร่อย
เลยเนาะ
คนครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าฮ้อนจำสูตรได้ละแม่พรบอกแล้วบ่นึงนี่
เอ้ยบ่ได้ยาก
เดี๋ยวน้ำเบิดหมดเถอะ
อืม บ่เส้นสุกบ่เกี่ยวกับน้ำดอก
อย่าใส่หลายน้ำมันคันใส่หลายมันจะมันเกิน
เนาะ
เรียนสูตรแล้ว
น้ำมันเกี่ยวกับน้ำตาล
เออแหละเทน้ำมันลงแล้วเจ้าก็เทน้ำตาลลงไป
จ้า
เทน้ำตาลลงไปนี่คนไปจนมา
เส้นยี่ห้อนี้เนาะแซ่บเนาะ
แม่ง มันแดง น้ำตาลแดงละ กาไว้น้ำตาลแดงมันจิฟูเอากระเทียมลง
อืม
กระเทียมลงแล้วเจ้าก็คน
เรียบร้อยละติ
คนไปคนไปแล้วก็เอาน้ำหยอดใส่ น้ำเทลงใส่
อืมเรียนสูตรแล้วจำได้ไหมเถอะ
สีรส เอาน้ำมันหอยลงหน่อยนึง
จำได้แล้วเบิ่งแล้วอืม
น้ำมันหอยลงแป้งนัวลงหน่อยนึง
อืม เดี๋ยวค่ะ
ครับ
จะไปซื้อหมอกระทะใบยี่ในรุ่นนี้
อืม
<laughs> ค่อยผัดมวน
แม่นผัดนี่พวกเจ้าผัด นั่นนี่ผัดนี่
นี่แหละคือละเถอะตำแหน่งนี่แหละ อืม
ย่างเนื้อมีย่างเนื้อผัดมีลาบเนื้อ
ลาบเนื้อต้มเนื้อ
ต้มเนื้อแหนมเนือง สุกแล้วมันค่ะพี่น้องคุณนะ อืมแซ่บเนาะค่ะ
อร่อยนะอร่อยนะอร่อยนะ เดี๋ยวได้โอ้ยเคียงอันนี้
อืมโรยเครื่องถั่วงอกแล้วก็
จ้า
หอมเนาะแม่พร
จ้าเออวันนี้เพิ่งจ้ะ
หานี่กันจ้าไป หอม แซ่บแล้วเนี่ยผัดหมี่ค่ะ
จ้าอร่อยปะเนี่ย
<laughs> แซ่บๆอื
จ้า
ม
แค่อย่างเธอ
แก๊สแก๊สแก๊สจะละ
ซอยเนื้อค่ะ ซอยเนื้อให้แขก แขกเพิ่นก็มาแขกกับพี่น้องกันนี่ล่ะค่ะ <laughs> มีแต่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานอันหยังไงค่ะเฮ็ด เกินมาจังไดล่ะ
จะละ
จัดเล็กๆในครอบครัวค่ะ
เอาไปเลยคนน่ะ ไปมองลาบครัวไปน่ะ
เออซอยเนื้อ อันนี้ก็ใหม่แล้วนะเธอ
อืม
นี่จะเฮ็ดข้าครัวบ่นะไปวัดบ่ ครัวไปเพิ่นจ้า
ไปค่ะพี่น้องนำอาหารมาถวายเพลเนาะค่ะเราซึมนำมากับครอบครัวนี่แหละค่ะ เข้าไปวัดวัดป่าเด้อค่ะวัดป่าวัดที่เฮามานั่นแหละพี่น้อง ไปเตรียมในอยู่แนวกินกันพุ่น ฮอดละ อ่ะ เพิ่นมาถ่าละส่วนหนึ่งก็มา พี่ลูกเกดมาเอาบุญ
ลาเรื่องบ่ บ่ตั้งบ่ไป
จ้าอันนี้ก็ได้จ้า
ไหวบ่
ไปบ่นี่
มาคนละข้าง
อึ๊บได้เยอะจ้าพ่อ
อ่าโอ้
ค่ะ จับพักของพักของได้เยอะจ้า
นักบ่ล่ะนักบ่ล่ะ
ถามเสื่อม รุ่นถุงปูน
เลยเพราะว่าใกล้จะฮอดเวลาแล้ว
บ่ตักบ่ครับ
ยังไม่ได้เลี้ยวกับมีที่ไม่เตี้ย
เออตักเถิงเลยเพราะว่า
อันเลี้ยวเราไปโลด
เออเอาเถิงเลยเพราะว่า เพราะว่าจะถึงเวลา
เอาเอานี่ไปน้ำนี่ โอเคนี่เซ่นี่ก็เป็น
โอ้ลุงบ่
บอกว่ายังไม่ได้ตำเดี๋ยวเดี๋ยวตำที่
ตำเลยครับ
เออเออเอาตำเลยตำแซ่บ
เฮ้นี่ก็ไหนจ้า
เริ่มตำแซ่บแล้วตำแล้ว
อันนี้เป็นไฟของแม่เตี้ยตาถ่ายยุบีแล้วค่ะ
นี่จัง
แหนมเนื้อกับผลไม้ค่ะคุณยายกับแม่เตี้ยจัดการละ
จัดการเรียบร้อยแล้ว
ผัดหมี่
ไม่ใช่ไรแล้วเอาอันนี้ข้างข้างนึง จานเดียว
พัดมีเก่าขึ้นไปตากเครื่องรวดมึงน้ำไม่เตี้ย
จ้า ตักนี่ก็ได้ขาขันเขาตักนี่เขาก็ได้ยกขึ้นไปคือเก่าสินะ
จ้าไปตากเครื่องเลย
เออเดี๋ยว
ผลมาหลายหรอกค่ะ
เดี๋ยวแม่เตี้ยจะเอาจานขึ้นไป ตักถึง แล้วก็จ้างไงเพิ่นสิตักเขาก็ตักก็ได้
ผัก
ผักพี่ผักพี่
เอามาสิ
เกบักเล่นบักนาวอยู่
โอ้ไม่ออกคำวัดตัวนี้ คือแล้วคือแล้ว
เอาก็เป็นแม่ออกบ้านนี่เนี่ยเพราะว่าเพิ่นย้ายมาอยู่น้ำแฟนแล้วเด้อจ้าแม่แล้วก็มีผัว <laughs> เรามาอยู่บ้านแฟนอยู่ป่าทอนนี่แหละ
อืมตำ
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งค่ะ เตรียมเนื้ออยู่เนื้อกินค่ะพี่น้อง
เอาคืนไปเลย
ทางเทิงยังไม่ได้ตักเลย
โคกเดียวนะครับแซ่บๆนะครับ
เสียอย่าลืมด้วยล่ะแม่พระคนบ่กินเผ็ดเลย บ่เผ็ดบ่เผ็ดนะธรรมดา
ถึงแม่ขาขาขาเราไป
เผ็ด ยังสู่เขาบ่ได้
มามาไปเลยครับไปเจาะเจาะ
ไป
เดินไปเนาะไปก้อนนี้ว่าขาเอาเข่าขึ้นไปก็ได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ได้
แล้วยอมคุงครับเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> เจ้าภาพค่ะพี่ไม่เจี๊ยบค่ะ ได้เห็นกล่องบ้านนั่น
เห็นอยู่เถอะอึ๊บ
วางลงเลยลูก
วางอ่ะ อ้าวอ่าครับคุณมาตักเลยครับวันนี้
ตักเงินกินเขา มันเกินรถไปแม่ถือไปรถเด้อ
ฉันไปอยู่แล้ว
อืม
ฉันไป
เอา เอา
อันอันอันพ่อบอกไปได้จ้ะ
ให้จากสุด
เอาตักไปเลยสุดกันเอาจนมัน จนมันนั่นนั่น
จนมันพร้อมดิ
พอเจ้าให้ลูกดีกว่าโอ้ยเยี่ยมเลยนะ ให้คลิปเดี๋ยวมาเยี่ยมกัน
เลย
มาได้ค่ะพี่น้องมาเอาบุญน้ำกันค่ะ
มาบุญน้ำกันนะคะ นี่หักได้สามรถล้นเลยบุญ
เอาอีกบ้างเราเพราะอะไร
เพราะอะไรเหรอเถอะ ลาบนะเอาลาบสุกซะ
มันหลับสุด
ลาบสุกไม่ใช่ปะนี่
ปี
ที่
เอาไป
บอก
ใส่กระตาไปนะไป
ไปคำตอบใช่ไหมมันตา
อันใส่ลานใส่กระตาไป
ตาหาเลย
เออเออ
ใครมาพอกับใครตาอีก เราจะไปคุยเลย
ควรควรมา
บ้า
ควรมาแม่ผู้ใดแจ้งมาให้งามแม่โอ้ยลูกสาวคอย
สวยดิคุณแม่เป็นยังก็ได้แต่งหน้า
มันกับมืออันนั้นนี่ต่อมเด็ เอาอีกบ่เอาอีกบ่จัน
เอา
เอาเอาบอกสันสันอยู่เราได้ แต่ผู้คนมัก
โอ้
มักดิ จ้า เอาจานนี้ก็ได้ถ้าเราบอกนี่คอยก็ได้
ไว้ดิ
ไว้นี่เนาะ
พี่น้องพี่น้องเย้หู
นี่น้องใหญ่พ่อ พี่น้องกันหลีรอดิ
พี่น้องกันอีหลีเหรอ
แม่ให้คอยเป็นเบี้ยน้องกันดิพ่อแม่คอย
เด่นว่าคือ
อาจารย์มาตัดตำมะฮุ่งจ้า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 ไปโอ้ย
ไปครับ
เอาไว้ที่มันแต่งได้
มาครับ เวลาเธอนะคนเฒ่ามาสองคน
ว่าเฒ่ากับเฮ็ดได้คือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง
บ่มีหมองตั้ง
โอ้ยวัดอยู่ว่าที่ที่
อยู่วัดอยู่ว่า
เดี๋ยวเวลาแล้ว เดี๋ยวมานะครับนิมนต์เพิ่นมานะครับ
กาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
เขียนบ่เข้าครับ
อันนั้น ฝากสวดจากสามที่ผู้ใดชีวิต
โอ้
แล้วก็จะสวด
หาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธา วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆา ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังยติอาคาสิเมอากาสิเมยติมิตาสัพพะจะเมเปตานัง มนุสรานาหิรุณวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัฏฐายะเอวังติทันติยาจโยอายัญจะโขทักขินาทินาสังฆาหิสุปฏิทิตังทิคารตัง อุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจักตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามานุปฏินันตุเหหิปุญญัง ปปันติปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามัทายานามันดนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสัจจิติยายาปนายาวิหิสุปรติยาพระมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังขามินวันจะเวทนังนะอุปเทสามิ ยาตาราจะเมภวิสติอนวัตตาจะพาสุวิหารโรจาติ เสร็จเรียบร้อยเอาน้ำไปหยาด
ปลาอ้อน
พูด
ปลาอ้อนกับปลาอ้อนกับปลาเกต
ไปครัวสิ
ไปครับมานำไปเทป อ่าขึ้น พามาเขาวัดทำบุญครับวันนี้
เรื่องเอ้ยลูกบ่อึดบ่อยากเลยจ้ะ
อ่า
เงินไหลน้องท้องไหลมาจ้ะเรื่องเอ้ยจ้ะ
เรียบร้อยมาเถอะ
แม่เดิน
<laughs> โอ้เอาไม่ออกล่าง
ไม่ออกข้ามวัด นี่ไม่ออกข้ามวัด
วัดบ้านเพิ่นนี่
วัดบ้านเพิ่นแต่ว่ากันในอนาคตกันนั่นล่ะเขามาหลักประเทศอย่างเราบอกไอ้นอกบอกสังเกตเนาะ เขามาหลักเป็นอย่างเอาจะพบเป็นน้ำที่ไหลแบบไหลแบบนี้เลย
ก็แล้วเอากระมัง
ก็เป็น
เอาล่างถ้วยไปฟังโอ้หมดแดงไรนี่
เพิ่นกับฉันเข่ายุคห้าเขากับมาล่างถอยล่างจานเนาะเนาะ พามาเอาบุญเด้อค่ะมื้อนี้การ ไม่เตี้ยเป็นเจ้าภาพ
สวัสดีค่ะมาเอาบุญน้ำกันกับแม่เจี๊ยบเด้อ
เขาต้องเอิญมาจังไดนี่
เมื่อแล้ว
พระเพิ่นเนาะ
ตอนเย็นๆนี่ไม่เจี๊ยบกับสิบวช
บวชสี
เตี้ยกับบวชด้วยกันเด้อ
เรียกว่าบวชสี
เจี๊ยบกับมาบวชสี
ล้างจานความสะอาด
เอาอ่อนจะเก็ตมือเลย อยืนไม่เกี่ยว
คือได้เกี้ยกัน เดี๋ยวบอก
สาวเสริมได้ว่าบวช
คือได้บอกกับพี่น้องไปนั่นนะค่ะมื้อนี้เป็นงานอุปสมบทเนาะค่ะเพราะฝนเราอยากบวช ใส่เวลาบวชเจ็ดวันนะค่ะนั่นแหละ
ได้บวชแบบง่ายๆสิครับ
ไปบวช บวชอันนี้อย่างกับเพิ่นเอิญนะ
หม้อแกงหม้อไหไม่ใช่ก็
บวชบาเนาะค่ะบวชบา
บวชบา
เพิ่นบ่นไว้แล้วก็มาบวชบาแล้วก็บวชให้พ่อให้แม่เพิ่นผู้ล่วงลับเพิ่นเป็นน้ำนั่นแหละจ้า อันแล้วก็พ่อปนกับอันกับแม่เจี๊ยบนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องก็รู้อยู่ดอกเนาะว่าเป็นพ่อฮักกับแม่ฮักนั่นแหละตอนนี้เพิ่นกับอุปสมบทเรียบร้อยแล้วส่วนแม่เจี๊ยบกับตอนเย็นก็จะมาบวชเป็นชีพราหมณ์เนาะค่ะอีกเจ็ดมือคือเช่นกันก็เลยพาพี่น้องมาเอาบุญค่ะมื้อนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันพี่สาวกับยุทธงานนี่แหละมาซอยกันค่ะ ที่จริงอะซอยตั้งแต่เมื่อคืนนี้พี่ละเพราะว่าพี่น้องอาจจะไม่เห็นคลิปนั่นแหละเหลือค่ะทำให้เหตุการณ์เหตุงานตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำเนาะ มันจะได้มาพามาเอาบุญมื้อนี้แหละค่ะหาล่างไว้ล่างสามขึ้นมัน อันนี้ก็เป็นเคสพิธีแล้วเนาะเพราะมันฉันเมิดแล้วเขาก็ไปเอาตัวอาจารย์มาล่างแค่นั้นค่ะแล้วก็เลี้ยวละ ส่วนกินข้าวกินน้ำก็คงจะไปหากินอยู่บ้านเขาเป็นหลักค่ะ
งมติ
วัดป้าเพิ่นก็ไม่เฮ็ดบุญอยู่เรื่อยอยู่
อันศาลานั่นน่ะ กว้างอยู่เพิ่นจะเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดโรงครัวมั้ง
เฮ็ดแนวกินนี่น่ะ
ไปเฮ็ดตอนเฮ็ดโรงทาน
เอาบอก บอก ข่อยไม่เห็นแนวกินอยู่หั่นล่ะน่ะเกด
การยังให้เขามาเห็ดเนาะ
อืม
อยู่นี่เพิ่นได้กินเต็มแล้ว
แต่ว่าซุมื้อนี้
ปีนี้ปกตินี่มีบวชชีพราหมณ์วันที่ห้าเด้เนาะห้ามีนาเด้
มันขาดแต่โควิดนี่ล่ะ
เอออันหลักปกติ
มันบ่ติดโควิดนี่เพิ่นก็วัดป่านี่เพิ่นจะบวชชีพราหมณ์ตลอดเนาะเกดเนาะ ยากแน่ตอนนั้นโควิด
ปกติมันก็เริ่มแต่วันที่หกวันที่หกที่ห้า
จ้า มันก็เริ่มเริ่มละ
ห้า ช่วงนั้นอนุสาวรีย์เนาะ อนุสาวรีย์ก็บ่
เอาละเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับสะเสริมกับพามาเอาบุญแล้วค่ะมื้อนี้ก็พามาเอาบุญอยู่วัดป่าพี่ละก็เป็นงานอุปสมบทที่เราเสริมได้แจ้งไปเบื้องต้นน่ะเนาะค่ะจังใดก็ฝากกับอนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะเสริมและกับครอบครัวเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบาดาสวัสดีครับ
<laughs> สะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ